อ่ะ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องของ ซิม ทรูไอดี กันบ้างนะครับ ก็คือผมมีอะไรมาบอกหรือว่า ซิม ทรูไอดี มันเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นะครับ มันอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเนี่ยครับ อ่ะ เนี่ยครับ ซิม ทรูไอดี นะครับ นั่นก็คืออะไรรู้ไหม ซิม ทรูไอดี เล่นโซเชียลไม่อั้นนะครับอันเนี้ยซื้อมาถ้าเราซื้อมาจากเซเว่นนะมันจะอยู่ที่ราคา 49 บาทนะครับ ก็คือ ผมเคยไปซื้อมาที่เซเว่นนะครับ ราคา 49 บาทที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ นะครับ นั่นก็คืออะไรรู้ไหม นะครับ มันเล่นโซเชียลได้ไงนะครับ ก็คือ มันเล่นโซเชียลได้นะครับ มันมีข้อกำหนดอยู่นะครับนี่ครับเล่นโซเชียลนะครับ เขาบอกว่า ได้ต่อเนื่อง ในเดือนถัดไปนะครับผม ในเดือนถัดไปนะครับ เติมเงินสะสมครบ 150 บาท จะเติม 10 20 บาทก็ได้นะ หรือ 40 บาท 50 บาท 60 บาท 70 บาท 90 บาทก็ได้ 100 บาทก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ เติมสะสม 10 10 20 บาท 30 บาท 40 บาทอันนี้แหละก็เติมไปนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคปะ ก็เติมไปเลยนะครับ แล้วมาดูอันนี้ครับก็คือ อะไรรู้ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดู นะครับเน็ตความเร็วเต็มสปีดนะครับจำนวนนะครับ5กิกนะครับผม5กิกนะครับเมื่อใช้ครบ ตามปริมาณนะครับที่กำหนดนะครับผม ใช้ได้ต่อเนื่องที่ความเร็วนะครับ 128K นะครับนาน30วันนะครับอันเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มดีครับ แล้วเล่น Facebook Line Instagram Messenger Twitter นะครับไม่ได้ไม่จำกัดนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด4เมกนะครับ4เมกะบิตเลยนะครับผมนาน30วันนะครับที่ผมบอกมานะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช้บริการ Wi-Fi ฟรีต่อเนื่องนะครับที่ความเร็ว สูงสุด200เมกะบิตนะ ถ้า Wi-Fi ที่เซเว่น หลายคน งงว่า Wi-Fi ที่เซเว่นมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ Wi-Fi มันอยู่ตรงไหนนะครับ Wi-Fi ของ True นะมันอยู่ที่เซเว่น หรืออยู่ที่ห้างโลตัสหรืออยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะครับ ที่เซเว่นมันก็จะมีนะครับร้านสะดวกซื้ออะไรนี่แหละก็ไปเชื่อมต่อเอานะครับเวลาจะจ่ายเงินด้วย True Wallet นะครับเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยแต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีแพ็กเกจ Wi-Fi ด้วยนะครับถ้าใครไม่มีแพ็กเกจ Wi-Fi ก็จะเสียเงินพอดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนโปรนะให้กดดอกจัน935ดอกจัน374มันก็ทำการโทรออกนะมันจะได้ของแถมมาด้วยนะครับเติม10 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท 60 บาท 70 บาท 80 บาท 90 บาท 100 บาทพอดีนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับเติมเงินสะสมครบ150 บาทนะ เขาบอกว่าโทรทุกเครือข่ายวินาทีละ 1.5 สตางค์นาทีแรก 1 บาทนะครับ โดยคิดเป็นอัตรานะครับ บริการค่าโทรนะเฉลี่ยต่อนาทีนะครับ 0.93 นะ บาทนะครับ SMS ข้อความละ 3 บาท SMS ครั้งละ 3 บาทนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ เมกะไบต์ละ 1.5 บาทนะครับ คิดตามจริงเป็น กิโลไบต์นะครับผม Wi-Fi นาทีละ 1 บาทเศษของนาทีนะครับผม คิดเป็น 1 นาทีนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ถ้าใครเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ เมื่อเติมเงินคุณ มูลค่านะครับผม 10 20 บาทนะ50 บาท 90 บาท 150 บาท และ 300 บาทนะครับ จะได้รับวันใช้งานเพิ่มอยู่ที่ 30 วัน หรือ 500 บาท จะได้รับวันใช้งานเพิ่ม 50 วันนะ และ 1,000 บาทนะครับ จะได้รับวันใช้งานนะครับ 100 วันนะครับ ทั้งนี้นะครับสามารถนำ มาสะสมรวมกันนะครับได้ สูงสุดไม่เกินนะครับ 365 วันนะครับ โอเคปะ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับใครที่จะได้ซิม True ID นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะคะ ถ้าใครใช้ซิมอย่างเช่นซิม อะไรรู้ปะ ซิมโซเชียลนะครับซิมซูเปอร์ฟันนะครับ แล้วก็ซิม ROV ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย นะครับ หรือว่าซิมกัมพูชาซิมลาวก็ซิมพม่าก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยซิมฮัลโหลซิมชั่วโมงสบายก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยกดดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออก นะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนมาใช้โปรซิม True ID Plus นะครับ ถ้าใครโทร 9305 มันจะไม่มีคำว่าซิม True ID เข้าใจไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ซิมเก่าซิมใหม่เปลี่ยนได้ไหมนะครับผมแนะนำย้ำว่านะครับ ย้ำเลยนะ ถ้าใครใช้ซิมเทพนะครับ ซิมเทพที่ใครที่สั่งมาใน Lazada หรือซิมอะไรก็ตามนะครับ ซิมย้ายค่ายเลยนี่แหละ ห้ามเปลี่ยนนะครับ แนะนำว่าห้ามเปลี่ยนนะ คิดให้ดีนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนนะ ไม่สามารถกลับมาใช้โปรนี้ได้นั่นเอง มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หรือว่าซิม 27 ซิม Star Home บ้าน เอ้ย ซิม Star Home นะครับ ของ True เนี่ย ไม่สามารถ เปลี่ยนมาใช้โปรนี้ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนนะครับ ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ